จะทุกท่านนะครับเดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของสวนดีกว่าครับว่า มะเขือตรงเนี้ย นะครับเขาเก็บมากี่เดือนแล้วครับเดี๋ยวดูนะครับผมจะให้ทุกท่านดูครับโน่น โน่นนะครับไปโน่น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 เลยนะครับยาวไปโน่นนะครับ ครับก็ไปติดตามสวนมะระมาแต่วันนี้แวะมาเที่ยวสวนมะเขือ เดี๋ยวเราจะครับ ครับครับพี่อันนี้พี่ชื่ออะไรครับแนะนำชื่อครับ
ชื่อสายชนค่ะ
สายชนโอ้โหอันนี้คือคุณพี่สายชนนะครับแล้วตรงนี้มันที่ไหนครับ
ตรงนี้หนองบันแดงค่ะ
หนองมันแดง แล้วผมอยากจะทราบว่ามะเขือตรงเนี้ยคุณพี่เก็บมากี่เดือนแล้วครับ
เก็บตั้งแต่เดือนธันวาค่ะ
<laughs> นี่ครับดูตั้งแต่เดือนธันวานะครับดูครับดอก นู่นครับท่วมเลยครับ ลูกเลิกเต็มเลยครับเก็บมาตั้งแต่เดือนธันวา
ค่ะ
โอ้โหแล้วปกติแล้วที่คุณพี่ปลูกมะเขือนะมันเก็บได้กี่เดือนครับเต็มที่
ก็ประมาณ8 เดือนค่ะ
8 เดือน
จ้ะ
นะอันนี้ก็คือก็ต้องเก็บอีกยาวเลย
ค่ะ
ครับผมนะครับอันนี้ก็เก็บมาก็เข้า5 เดือนแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามใหม่นะครับเดี๋ยวเราครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือสวนมะเขือ ที่ฉีดโสมแดง โอ้ยคนรดน้ำนี่ลูกจ้างหรือว่าใครครับ <laughs> ลูกจ้างรดน้ำ <laughs> ครับผม นะครับสุดยอดนะครับโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% นะครับ ตัวนี้จะช่วยบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากครับทำให้รากยาวนะครับรากจะดูดซับสารอาหารนำพาสารอาหารมาเลี้ยงต้น จะทำให้พืชแตกแขนงดีนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับ ครับผมต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากคุณพี่อะไรนะ
สายชนค่ะ
คุณพี่สายชนครับผมวันนี้ผมสุดใจส่งตัวไทยต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ